อัชชา พี่น้องที่รัก ฉันคืออัชชา ผู้บัญชาการของสหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสง ฉันมีความสุขที่ได้สื่อสารทางจิตกับทุกคนในวันนี้ ฉันยุ่งมากกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในมิติของเราและของคุณ สิ่งมีชีวิตเชิงลบบนดาวอังคารถูกกำจัดออกไปทั้งหมด เนื่องจากพวกมันกลายเป็นภัยคุกคามต่อเราและกาแล็กซีทางช้างเผือก หากมีใครอ้างว่ายังมีโอไรออน เกรย์ แรปทิเลียน และอื่นๆ อยู่ที่นั่น นั่นไม่ถูกต้อง ตอนนี้กองกำลังแห่งความมืดกำลังมองหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ เพื่อใช้เป็นฐานเพื่อที่พวกมันจะได้วางแผนการโจมตีครั้งต่อไปอีก น่าเสียดายที่ชุมชนแห่งแสงบางส่วนเชื่อคำโกหกของพวกมัน เช่นเดียวกับโครงการอวกาศลับที่ดำเนินมาเป็นเวลานาน และถูกซ่อนไว้จากประชากรโลก เมื่อไม่นานมานี้เราได้ยึดยานของพวกมันได้บางส่วน และรื้อถอนมัน ฉันเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่า พวกเราชาวกาแล็กติกจะไม่ยอมให้กองกำลังเชิงลบทำลาย หรือสร้างสถานการณ์อันตรายใด ๆ ในกาแล็กซีทางช้างเผือก หรือที่อื่นในจักรวาล กองกำลังเชิงลบต้องการฆ่าสิ่งมีชีวิตนับล้านล้าน ซึ่งพ่อสูงสุดหรือผู้สร้างสูงสุดจะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ฉันท้อแท้ใจที่ผู้แสวงหาความจริงบางคนถูกหลอกโดยเหล่าสิ่งมีชีวิตมืด และอ่านข้อมูลจากแหล่งที่เต็มไปด้วยรหัสเชิงลบ นอกจากนี้ฉันต้องการเสริมข้อกล่าวอ้างเกี่ยวกับนักพลังจิตที่มีพลังพิเศษจาก Secret Space Program หรือโครงการอวกาศลับ ว่าไม่มีมนุษย์คนใดที่มีความสามารถทางจิตที่สุดพิเศษ จะสามารถส่งผลกระทบต่อใครในระยะไกลเกินกว่า 400 ไมล์ในเชิงลบได้ เพราะมนุษย์ในมิติที่ 3 ไม่สามารถใช้พลังในลักษณะนี้ได้ ได้โปรดอย่ากังวลเกี่ยวกับใครก็ตามที่อาจโจมตีหรือมีอิทธิพลต่อคุณด้วยพลังงานด้านลบ คุณสามารถยกระดับการสั่นสะเทือนของคุณได้อย่างง่ายดายผ่านการทำสมาธิ ดังนั้นหากใครก็ตามที่ต้องการโจมตีคุณ พวกเขาจะไม่สามารถทำร้ายคุณได้ในพลังงานที่สูง การทำสมาธิของคุณสามารถช่วยคุณและคนอื่นๆได้ โปรดเผยแพร่แสงสว่างต่อไป จำไว้ว่าคุณมีอิสระในการเลือก และไม่มีใครบอกคุณหรือบังคับให้คุณทำสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ได้ ความมืดได้ใช้กลวิธีขู่ขวัญและการควบคุมจิตใจมาเป็นเวลานานมากแล้ว ตอนนี้ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งรอบข้างมากขึ้นทุกวัน แผนการชั่วร้ายของพวกมันล้มเหลว และแสงสว่างยังคงแพร่กระจายต่อไป โลกใหม่พร้อมที่จะรับมนุษย์กาแล็กติกมิติที่ 5 แล้ว เธอกำลังรอการมาถึงของคุณ พลังภายในตัวคุณคือแนวทางของคุณ และเพียงแค่ทำตามหัวใจของคุณว่าจะเลือกเส้นทางไหน การขึ้นสู่สวรรค์เป็นทางเลือกส่วนบุคคล มนุษย์จำนวนหนึ่งจะอยู่ในเมทริกซ์เนื่องจากพวกเขายังไม่พร้อมที่จะขึ้นสู่สวรรค์ คนอื่นๆไม่สามารถรอได้ เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มันจะมาในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงพ่อเท่านั้นที่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อใด สภาพอากาศเลวร้ายและเหตุการณ์อื่น ๆ ถูกควบคุมโดยวิญญาณที่เสื่อมทราม ไม่ใช่ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยพวกมัน คุณแม่ไกอากำลังทำความสะอาดโลกเพื่อเตรียมตัวต้อนรับมนุษยชาติสู่โลกใหม่ เรื่องเกี่ยวกับตำนานไดโนเสาร์ที่บอกว่าไดโนเสาร์เป็นสัตว์กินเนื้อ นั่นไม่เป็นความจริง พวกที่รอดชีวิตได้อาศัยอยู่ในโลกกลวงและโลกชั้นใน ร่วมกับอารยธรรมอัญชา และทั้งหมดเป็นสัตว์กินพืช รวมถึงทีเร็กซ์ที่สูง 50 ฟุตด้วย ฉันอยากให้คุณมั่นใจได้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนศักดิ์สิทธิ์ สหพันธ์กาแล็กติกแห่งโลก และฉัน อัชชา จะยังคงช่วยเหลืออารยธรรมของคุณต่อไป และทำให้ทุกคนปลอดภัยในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ขอบคุณช่องทางจักรวาลที่ส่งการถ่ายทอดนี้ ขอบคุณ คุณคือแสงนำทาง จงกล้าหาญและเข้มแข็ง ขอแสดงความนับถือ อัชชา ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez